JCK FC ช่อง YouTube ขอมาครับ ดูภาพใหญ่ก่อนครับ ไม่เห็นดู quarter ละกัน โอเค JCK หุ้นธุรกิจอะไรเนี่ย เข้าตลาดทำแนวต้านอยู่ สี่บาทหนึ่งตัง ปรับฐาน สิบห้า สตังค์ ขึ้นไปทำไฮสูงสุดอยู่ สิบห้าบาทสี่สิบสอง สตังค์ ลงมาปรับฐานอีกรอบ ห้าสิบเอ็ด สตังค์ ไม่หลุด สิบห้า สตังค์นะครับ ไม่แน่ใจว่าตรงนี้เป็น circuit breaker หรือเปล่านะครับ เส้นเทรนเส้นกด จะตียากนิดหนึ่งครับ งั้นตีอย่างนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ day กันนะครับ ตีเส้นเทรนเส้นกดเส้นแรกไปก่อน ปรับเป็น day ดูว่ามันจะตีได้ไหมนะครับ สูงขนาดนี้นะ โอเค ตีได้ครับ จัดทรงเส้นเทรนก่อนครับ JCK กลับเป็นขาขึ้น แต่ตอนนี้นะครับ ปัจจุบันกราฟย่อตัวหลุดเส้น สองร้อย วันครับ อันนี้ต้องไปดูธุรกิจแล้ว ว่าที่เขากลับขาขึ้นมาเนี่ย เขาต้องการขึ้นจริงจังหรือเปล่า งบเขากำไรไหมนะครับ เส้นเทรนเส้นกดบอกว่า JCK เนี่ย ขึ้นจะขึ้นเป็นขาขึ้นจริงๆเนี่ย เจ็ดสิบ ตังค์ก็ดูขึ้นแหละ แต่เส้น สองร้อย วันบอกว่า ขอ แปดสิบ ตังค์แล้วกัน ขอ เก้าสิบ ตังค์แล้วกัน จะดูเป็นขึ้นจริงๆ มันก็ขึ้นนะครับ ขึ้นรุนแรงด้วยครับ ขึ้นรุนแรงด้วยนะ นี่นี่ ดูการขึ้น โอ้โห เห็นไหม เบรกทะลุทะลวงครับ เนี่ยต้องไปดูลักษณะธุรกิจแล้วครับ ว่างบเนี่ยเขากำไรไหมนะครับ อ่านแนวรับแนวต้านครับ แนวรับ เก้าสิบเก้า ตังค์นะครับ ไม่ควรหลุดแล้ว ถ้าหลุดเนี่ย โอ้โห แหละจะลงกันไกลนะครับ แหละจะลงกันไกล เพราะถ้าหลุด เก้าสิบเก้า ตังค์อาจจะลงไปหา ห้าสิบเอ็ด สตางค์ได้นะครับ เพราะมันหลุดเส้น สองร้อย วันด้วย หุ้นที่ดีต้องย่อไม่หลุดเส้น สองร้อย วันครับ ยกเว้นความตกใจของตลาดวันนั้นเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยครับ แนวต้านแรก บาท สามสิบเก้า สตางค์ครับ แนวต้าน สอง บาท หกสิบห้า สตางค์ ถ้าเกิดขึ้นเกินบาท สามสิบเก้าเนี่ย ยังไงก็กลับเป็นขาขึ้นสวยๆเลยครับนะครับ แนวต้านถัดไปบาทแปดสิบและแนวต้านเดิมที่ทำไว้สองบาทยี่สิบสี่ตังค์ นะครับ เดี๋ยวผมให้แนวรับ อีกแนวคือตรงนี้นะ จุดเบรกจุดเบรกจุดเบรกจุดหมุนนะครับจุดหมุนที่ขึ้นสองร้อยวันวันนั้นนะครับ เจ ซี เค แนวรับเก้าสิบเก้าสตางค์ไม่ควรหลุดแล้วครับถ้าหลุดมันจะลงไปแปดสิบตังค์และห้าสิบกว่าตังค์ได้นะครับแนวต้านควรจะผ่านบาทสามสิบเก้าเพื่อทะยานถึงบาทหกสิบห้าบาทแปดสิบและสองบาทนิดๆนะครับ เพื่อจะเป็นการขึ้นต่อได้ง่ายกว่าลงขอให้เบรกบาทสามสิบเก้าเหมือนเดิมก่อนนะครับ แอบไปดูลักษณะธุรกิจดีกว่า เจ ซี เค เจ ซี เค International เอ๊ะทำอะไรวะ โอ้โหอสังหาครับต้องลุ้นกันหน่อยละนะครับต้องลุ้นกันหน่อยละนะ ดูงบหน่อยครับ งบขาดทุนทุกปีเลยเป็นหุ้นที่ไม่ควรถือยาวนะครับยังกลับตัวมากำไรไม่ได้นะครับขาดทุนแต่ปีหกสิบแล้วครับมากำไรปีเดียวที่ปีหกสิบเอ็ดแล้วแต่ว่ากำไรน้อยมากครับแต่ว่ากำไรน้อยมากนะ และไม่มีปันผลนะครับ เราจึงมองไม่ควรถือยาวครับหุ้นแบบนี้นะ นะครับอสังหานะครับแผน เจ ซี เค ประมาณนี้ครับ เอฟ ซี ที่ถือทุนเท่าไหร่ก็วางแผนออกด้วยนะครับ ตัวนี้ไม่เหมาะกับการถือยาวนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ